Wow.
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย
ร้านเขาก็จะหาได้ไม่ยากนะครับเป็น ร้าน จี ซี หกห้า นะครับเป็นร้านซ่อมสเกิร์ตขายสเกิร์ตสร้างออกแบบสเกิร์ตแล้วก็ทำสี
Wow.
wrap ลายหมวก wrap โอ้งานหลายๆอย่างเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราพาไปทำไม <laughs> เราพาไปทำไมอ่าเส้นทางขวามือเพื่อนๆก็จะเป็นทางหลวงอ่าชนกรุงเทพชลบุรีนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับทางหลวงหมายเลขเจ็ดนะครับกรุงเทพชลบุรีนะเราก็วิ่งเส้นขนานไปแบบนี้นะครับวิ่งไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวร้านเขาก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับติดกันกับร้านป่ายางลอดใต้สะพานไปนะครับลอดใต้สะพานไปก็จะเจอร้านสเกิร์ตสังเกตง่ายๆนะครับก็จะมีสเกิร์ตวางขายอยู่หน้าร้านเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันว่าไปทำไมแล้วเขาทำอะไรบ้างไปเลย พอลอดใต้สะพานข้ามมาเมื่อกี้ก็จะมีคลองเล็กๆข้ามคลองเสร็จก็จะเห็นร้านปะยางแล้วก็มีสเกิร์ตวางอยู่ไกลๆนู้นนะครับก็ เลี้ยวเข้าได้เลยนะครับ แบบนี้นะ ตู้คอนเทนเนอร์เข้าได้นะเพื่อนๆสายไฟไม่ต่ำนะครับ เช็คแล้วเข้าหลายรอบแล้ว เข้าจนเขาไม่อยากให้เข้าแล้วเพราะว่าวันนี้ร้านปิด <laughs> เงินไหล ไม่ใช่ปิดเขาเลิกงานเขาเลิกงานห้าโมง นี่นะครับเราอยู่ร้าน จี ซี หกห้า Fiber นะครับดูสเกิร์ตเขาดิ ของใครเนี่ยยิ้มใหญ่นะเป็น Hino Series ห้าร้อยนะ ยิ้มใหญ่ตัวนี้เป็น สิบสี่นิ้วนะน่าจะเป็นของสามสิบหกนะครับ ข้างบนนี่จะเป็นของ ดาวดาวนะวิกเตอร์เออข้างบนวิกเตอร์แน่ๆเลย นะครับส่วนของเราก็ไปเกาะกับตอไม้ที่ลานนะครับระวังเต็มที่เลยไปเกาะไปตายอยู่ที่ลานนะครับเกาะตอไม้ที่ลานแตกถอยเกาะ จากเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วมันรถมันเยอะเนาะ แล้วก็เลยถอยจัดระเบียบนะพอถอยจัดระเบียบก็ตัวสเกิร์ตมุดเข้าไปกับตอแล้วก็แตกเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูแตกสภาพไหนมุมขวาเลยนะ แต่มุมนี้เดี๋ยวพาไปดูมุมข้างซ้ายดิเออถ้าเรานั่งอยู่ที่รถก็จะเป็นมุมข้างซ้ายนี่นะผมขึ้นภาพให้ดู เข้าไปได้ปะ ไปได้ปะล่ะ อ่ะนี่โอ้โหเขาเอาซะเนียนเลยนะ นี่นะครับรอย ผมมองไม่เห็นแล้ว เป็นงานซ่อมนะครับ ซ่อมทั้งชิ้นน่ะ มีแตกตรงนี้ตีเป็นขาดขาดเลยนะแตกขาดเลยแล้วก็มี ตรงนั้นร้าวนะครับก็ทำลายเดิม ตัวนี้ซ่อมถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ของแกงานเยอะเลยนะงานงานตัว เขาเรียกว่าอะไรวะงานสร้างงานปั้นนะแบบนี้ งานหล่อเออ เพียบเลย งานหล่อนะครับ สวยๆมีเยอะนะ ก็ถ้าใครสนใจก็นี่เลยร้าน จี ซี หกสิบห้า จี ซี หกสิบห้า Fiber นะครับขายสเกิร์ตสปอยเลอร์หกล้อสิบล้อมีหมดอะตกแต่งลายหมวก paint ลาย อ่าเส้นลายหมวกอะไรพวกเนี้ยสเกิร์ตก็สั่งได้ เอากี่นิ้วแล้วจะเอาลายแบบไหนก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับที่เจ๊ส้มนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด หนึ่งประมาณนี้เลยเดี๋ยวพาดูอีกรอบ โอ้ยตัวนี้มันสิบสี่นิ้วว่ะ อย่างใหญ่เลย งานนี้ตัวนี้เป็นงานสีล้วนๆไม่มีลายไม่มี wrap นะ wrap ก็จะเพิ่มมานิดหน่อยนะ ราคาน่าจะประมาณ สามพัน กว่าบาทแล้วก็ถ้า wrap ก็จะเพิ่ม สี่ร้อย ห้าร้อย อะไรประมาณนี้ นะครับอย่างของผมตอนที่ซื้อมัน สามพัน หน่อยๆแล้วก็มีค่า wrap อีก นิดหน่อยจำไม่ได้ละ wrap เขียวนะ โอ้ยระวังซูบอลไปตายอยู่ร้าน จังซี่เขาเอิ้นซ่อมครึ่งนึงเฮ็ดสีครึ่งนึง
ที่จริงอ่ะ อ่า มันมันมันต้องปัดอยู่แล้วถ้าบ่ปัดมันสิเป็นผักสี มันก็เลยต้องปัดไปครึ่งโตเพื่อจะว่าเพิ่นน่ะก็ต้องต้องปัดสุดคือเก่าสุดสเกิร์ตคือเก่า แปลว่าเพิ่นว่าเพิ่นแตกมุมนี่เห็นบ่ไอ้ตัวซีรีส์แม่นบ่
อ๋อ แม่น
มันก็ต้องปัดสุดคือเก่าปัดสุด
อ๋อเฮ็ด ของผมผมแตกฮอดนี่
แม่น บ่บ่บ่ไอ้พอนี่
เออ ครับผม
ปัดไปหมด
ผม ผมจับมันปะ
ตั้งกล้อง
คุณได้ชิลิง
นั่นนี่กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมเขา
ตัวนี้มันก็ค่ายน็อตออก มันน็อต
เราใส่น็อตตรงกลางก่อนเพราะว่าต้องใส่เด็ก
ไอ้มงมุมต้องใส่ขาเสาธง
ไอ้ขาไอ้ขา ใส่ใส่ตรงกลางก่อน ใส่น็อตตรงกลาง
ต้องใส่ขาเสาธง โอ้เอาหยังแย่เอาก็ได้มั้งเอาเดี๋ยวที่ยัดให้ มีหยังแย่ปะอู้มันเน่นพด
แต่ว่า พูดเดี๋ยวมันแหนมหมด
มันเน่นพดไหม ตอนผมใส่ผมคลายใส่ขวาอย่างละหน่อยเองก็จับใส่
อยู่นี่ก็ใส่เดี๋ยวหน่อยนึง เดี๋ยวเดี๋ยวลองนี่เลย
สีก็ต้องทำใหม่เล็บใหม่ เอาเข้าไปแล้วเดี๋ยวเร่งให้ ใช้แวนให้ผมนำด้วย
ได้อยู่ได้อยู่ ถอยถอยหน่อยถอยออกหน่อย ถอยหลังถอยหลัง อีกอีก
เออโอ้ยนี่ละมันละ
เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่เสาเลย
นี่ห้องพ่นสีเขาก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นสีรองพื้น ตัวนี้เป็นของ อีซู เนี่ยสิบสี่นิ้วเนี่ย ตัวนี้ของแกมีสิบสี่ สิบห้านิ้วนะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นงานแลบลายนะครับคาดกระดาษไว้แล้ว โอ้เหม็น <laughs> เหม็นสี ความพยายาม นี่จะเป็นครอบซุ้มอีซูซุนะครับ ครอบซุ้มวิกเตอร์นี่ตัวนี้กันครอบบันได อีซูซุ ประมาณนี้ของเราก็ซ่อม อ่าแผลตีเป็นแผลหนักเลยแหละฉีกขาดนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำทั้งชิ้นทำครึ่งหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยบาทกับงานซ่อมฉีกครึ่งหนึ่งแล้วก็แลบลายใหม่มาเดิมเลยนะ ถือว่างานหนักอยู่เหมือนกันนะแผล นะสำหรับใครนะครับที่สนใจ อ่าจะติดตั้งซื้อสั่งเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งรถบรรทุกนะครับก็ร้าน จี ซี หกสิบห้า Fiber เลยนะครับขายสเกิร์ตสปอยเลอร์หกล้อสิบล้อรถเทรลเลอร์รถพ่วงได้หมดนะครับศูนย์ เก้า แปด แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สองช่างใจหรือจะเป็น ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ๊ส้มนะครับประมาณนี้นะครับหน้าร้านก็จะประมาณนี้แล้วก็หน้างานก็จะมีโชว์อยู่ตรงประมาณนี้นะครับ ของเราก็ซ่อมสเกิร์ตนะครับเดี๋ยว อ่า ใส่เสร็จล้าง สวยๆเดี๋ยวจะมาปิดคลิปให้ตอนท้ายคลิปไปแล้วกันตรงนี้ก็จะเป็นเส้นที่เป็นคู่ขนาน อ่าของมอเตอร์เวย์มุ่งหน้าไปชลบุรีเนาะ มาจากลานตู้ไอซีดีลาดกระบังก็จะมาจากทางนี้ไง นะประมาณนี้ และอะไรนะทำ paint ลายหมวกจริงๆแกมีตรงนี้ด้วยนะตรงตรงราวบันไดด้วยนะแต่วันนี้หางานดูไม่มีนี่หน้าร้านแกนะครับ มาตรฐานอยู่แล้วที่นี่สีงานเนียนเป๊ะเวอร์นะครับ
Wow.